จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็เฮ็ดเวียกนำกันนี่แหละ
แม่นอยู่นำกันมาโดนแล้วก็เลยเปิดซะ
<laughs> โดย ลอง มีได้มาสังไพ่เพิ่นจัง ยามยามมียามบ่มีนั่นแหละพี่น้อง
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ
อ โดย
มาพบพ้อกับน้องราตรีแล้วก็ไอ้เก่งคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาออกคลิปอยู่กล้องไอ้เก่งเพิ่น <laughs> เทื่อแรกพี่น้องไอ้ที่ว่าอันพากันมาเปิดคลิปนี่ก็เพราะว่าตั้งไว้โดนเติบแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันพากันมีเวลาแล้วก็ยังบ่ทันได้พากันเฮ็ดเนาะก็เลยว่าแบบมีปัญหาหน่อยหนึ่งพี่น้องบ่ได้ช่วงหนึ่งน่ะก็ว่าเฮ็ดลักหัวมีเวียกมีหยังเฮ็ดอยู่ว่าสิพากันเปิดคลิปถ่ายนำกันก็บ่ได้เนาะ
โดย โดย แม่น แม่น เออ เดือนสองเดือนหลัง
จน เดือนหนึ่งแล้วจักเนาะเอาให้เราตั้งมา
เดือนปลายแล้ว
เดือนปลายเนาะ
ราวสองเดือน
แม่นอันเดือนปลายแล้วก็พากันอันเฮ็ดหัวเนาะหัวแม่ตู้คำเนาะ
แม่น
เฮ็ดหัวแม่ตู้คำตอนนั้นก็เลยว่าสิพากันเราเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้องบาดตั้งขึ้นมาเพิ่นว่าแบบมี Gmail เนาะ
มันติด
Gmail หรือว่าของผู้อื่นหั้นนะมันขึ้นมาพี่น้องตั้งขึ้นมาแล้ว
แบบว่า เรา ไปเชื่อมเบอร์ใส่ แล้วมันเป็นเบอร์เก่าที่เพิ่นจูนใช้ใหม่เบอร์
แม่น อืม มันเลยบ่ได้เนาะ
แม่น
เป็นของทางร้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดลบออกเท่าใดเทื่อแล้วก็บ่ได้เนาะบาดนี้ก็เลยว่าลองไปให้เพิ่นเฮ็ดอยู่ร้านพี่น้องก็ใช้จ่ายให้เพิ่นสองแสนเนาะ
สองแสนกีบ
อ้าพี่น้องประมาณสี่ร้อยบาทพู้นแหละสามร้อยบาท
ให้เพิ่น ให้เพิ่นเอา Gmail ออกให้แบบว่ามัน
แม่น
Gmail ทางร้าน
โดย
ร้านเพิ่นนั่น เพิ่นใช้ Gmail กล่องหั้นนะ เพิ่น เพิ่นจดมาให้
อืมเราบ่ได้บอกให้เพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้เราเอยเลยเนาะสร้างว่ายังว่าอยู่
เพิ่นเอิ้น Gmail กล่อง แม่น เพิ่น Gmail กล่องแล้วรหัสจดกับละ Gmail น่ะบ่ถูกกัน
อืม เลยบ่ได้เลย
บัดไปเบิ่งในใบเพิ่นเขียนมาให้น่ะ เขียนใบรับประกันน่ะ
แม่น
เพิ่นก็บ่รับประกันแบบนั้นน่ะ
อืม
แต่ก็มันผิดทางเพิ่น แต่กับเราซื้อมาหลายโดนแล้ว ซื้อมาหลายเดือนแล้ว
โดย
เราก็บ่กล้าเอาไปให้เพิ่นแปลงแหละ
ก็เลยว่าอย่าแหละว่าเออยอมเสียเงินเนาะ
ยอมเสียเงินดีกว่าสองแสน
<laughs> โดย ก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยพี่น้องตั้งแต่ช่วงนั้นโดนๆแล้วก็ปะเลยว่ะก็เลยว่า
ตั้งให้เราผิด
แม่นก็เลยว่ามาตั้งใหม่พี่น้องก็เลยว่าได้แล้วก็เลยว่าพากันมาถ่ายคลิปลองเบิ่งเนาะโดยมีแต่ว่าน้องราตรีก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางไอ้เก่งเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ
โดย
เปิดช่องใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็เฮ็ดเวียกนำกันนี่แหละ
แม่น อยู่นำกันมาโดนแล้วก็เลยเปิดซะ
<laughs> โดย ลองเบิ่งแต่เก่าก็เพิ่นเฮ็ดมาน่ะพี่น้องผู้ติดตาม
อืม
สองพัน กว่าแต่ก็บ่ได้หยังเนาะมันก็หลายอย่างพี่น้องเพื่อสิผ่านมาได้ก็บ่แม่นเรื่องง่าย
แม่น มัน ร่วมสร้างรายได้นำเพิ่นบ่ได้
แม่น
แต่มันผ่านแล้วชั่วโมงแม่นหยังอะ
เราก็ บ่รู้บ่รู้แน่เนาะ
แม่น เฮ็ดมั่วไป
เฮ็ดมันก็ต้องแบบหลายๆอย่างพี่น้องต้องมีความรู้ในตัวเราเองหั้นแหละเนาะฝึกฝนกันไป
บ่เคยเฮ็ดแหน่
โดยจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮ็ดเวียกนำกันแต่ละมื้อก็พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ถ้าบ่มีเพิ่นนี่ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังแล้วก็บ่รู้ว่าสิไปนำไผเนาะเราก็อยากไปหลายหม้องหลายบ่อนพี่น้องไปถ่ายคลิปก็หาอยู่หากินแหน่หั้นแหละ
โดย ถ่าย ก็บ่กล้าไปเนาะผู้เดียว
แม่นแบบมีเวียกช่วยเพิ่นแถวนี้ก็เฮ็ดเนาะ
ก็เลยอยู่นำกันมาโดนแล้วก็เลยเฮ็ดซะ
โดย แม่น
แต่กี้ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกให้เฮ็ดอยู่เดะแต่ก็บ่ได้เฮ็ด
อืมแต่ว่าบ่บ่ได้เฮ็ดเลย
แม่น
<laughs> เพิ่นว่าตอนนั้นน่ะยังบ่กล้าพี่น้องแบบ
ไป
บ่กล้าอยากเฮ็ดแล้วก็แบบจักจั่งใดนี่แหละ
ย้านหมู่เว้าใส่แหน่ก็หลายแนวแหน่
อืม
เพราะว่าเราหาก็มาอยู่
อืมแบบ
ก็หลายเรื่อง ลางเทื่อก็มาเกาะบ่ มาหั้นมานี่บ่ แนวนั้นแนวนี้หลาย
ยังบ่ทันกล้าอยากเฮ็ดก็เลยว่าย้าแหละว่าเนาะ
ก็เลยบ่เฮ็ด แม่น
อืม หน้าจอจะเป็นอะไร ก็เลยว่าหยุดก่อนพี่น้องเอ้ย ยังก็เลยว่าให้อันน่ะโอกาสเพิ่นเนาะ <laughs> ยังบ่ทันกล้าอยากเฮ็ดว่ะเลยว่าพากันมาเปิดบัดนี้เนาะ
โดย
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย เราก็อ่าค่อยเฮ็ดหั้นแหละเนาะ จั่งใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆหั้นแหละเพราะว่าเฮ็ดใหม่ยังบ่รู้
โดย
ตอนแรกเพิ่นผัดสิถ่ายผู้เดียวแหน่พี่น้องคำเว้าคำจาก็สิแตกต่างกันเนาะเราถ่ายผู้เดียวพี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปผู้เดียวอยู่บ้านก็ได้
แม่น มันก็
กับมีผู้เบิ่งก็ฮอดหลักพันอยู่เดะเนาะ
ร้อนอยู่
ฮอดอยู่เพราะว่าหาอยู่หากินแต่ว่าช่องเก่านั้นลบแล้วพี่น้องลบแล้ว
แม่น นาง
แล้วก็เลยตั้งใหม่
ลางคลิป ลางคลิปก็ตกเป็นหมื่นสองหมื่นพู้นใดจักมาแต่ไส
อืม มันก็หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเอ้ยมีเวลาก็อยากเมืออยู่เดะเราก็ได้ <laughs> จั่งใดก็พี่น้องมื้อนี้ก็พากันอั่นไปขนไม้สังไพรมาแล้วก็มาเฮ็ดอันกระตูบให้เอื้อยน้อยแหละเตรียมเครื่องของไว้ก่อนเนาะก็เลยว่าสิพากันขนไม้อิหยังลงก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็จั่งใดก็ไปติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าพี่น้องเปิดภาพบรรยากาศมากะอยู่เตาถ่านพี่แหละ
อืม โดย
บรรยากาศลมๆเนาะมื้อนี้ก็ได้ ทางเอื้อยน้อยเพิ่นก็กำลังกวยลูกนอนพี่น้องเอ้ยใส่อู่สบายดีเด้อเอื้อยน้อยโดยอ่านอนแล้วบ่โอ้พี่น้องเอ้ยนอนใส่อู่ได้เพิ่นก็ได้ <laughs> เฮ็ดกินบ่เออนึ่งข้าวถ่าเพิ่นโดยเฮ็ดโลดอืมแบบนี้แหละพี่น้องเรานอนแต่น้อยกะ ฝั่งลาวเราส่วนหลายเพิ่นก็สิใช้อู่ยังบ่ทันทันสมัยปานใดดอกเนาะบางคนเพิ่นก็สิใช้แบบว่าล้อนะหั้นนะพี่น้องเราเอามือยู้ๆเอานะคักเดะแต่คือสิราคาแพงอยู่เบิ่งกะเพิ่นนึ่งข้าวลูกก็หลับแล้วแล้วก็นึ่งข้าวท่าเนาะหมู่คู่มาเฮ็ดเวียกอิหยังซอยพี่น้องเพิ่นก็มาซอยกันเราก็มามาเปิดคลิปให้ทางอ้ายเก่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่ทันลึงปานใด <laughs> เพิ่นเฮ็ดเวียกท่าเนาะเอาไม้ลงอืมภาพก็บ่อยากอันนั้นปานใดเด้อพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนำเราก็ค่อยจับไปได้อยู่ดอกสิตั้งไว้แล้วก็สิขนไม้ลงขนไว้ทางนี้แหละเนาะ
เข้าในแม่
ไว้ทางแคมนี่
บ่ให้มันตันทางรถ
เออ
ค่อยเอามา ยามมันเอามาบ่ได้
แม่น หนทางมันบ่อยากกว้างพี่น้องก็เลยได้ค่อยๆขับมา
ยามนี้แหละมันหนักโลดไม้บักหลาย
แม่นขนเบื้องนั่นแหละได้อยู่ดอก
มีแต่ลำใหญ่ๆเลย
อืมลำใหญ่แฮง
แบบเอามาเฮ็ดทางเฮ็ดถือยังสบายเลย
รวมกันติ ไอ้เก่งคนๆลงก่อนแป๊บหนึ่ง
เห็นได้สองหลังก็ได้ <laughs> ไม่หลาย มันจะรับยังไง ครับทีนี้
ลำใหญ่ๆเนาะ ไปคนลงใส่กันก่อนบัดนี้ คนลงเบื้องนั่นพี่น้องเอาไว้ทางข้างนี่แหละเพราะว่ามันจั่งบ่เกะกะทางเข้าทางออกเนาะ
มันมีหนทาง
แม่น
ไม่ เลยขึ้นไปห้าเศษเสียงเห็ดตู
เออไม้ไม้ซำนี้นะเฮ็ดตุ๊กตาก็ได้เนาะ ตุ๊กตาได้บ่ เฮ็ดไม้อันที่ว่าเพิ่นเฮ็ดอันนั้นเฮือนดินเห็นบ่
เดี๋ยว
อันหมู่เพิ่นเฮ็ด
ส่วนร้ายเพิ่นจะเอาไม้แล้วไปเห็ดไม้ค้ำ
เออไม้ค้ำ
ไม้จ้ายไม้หยัง โอ้ยรุ่นนี้มันก็งามทนแล้วนี่
เองต้นต้นใหญ่เนาะเพิ่นเลือกให้
มันทน เพิ่นยังได้แต่ไม้รุ่นนี้แล้วไปเฮ็ดเฮือนนั่นเฮือนดินนี่ แต่ค่ายคือเพิ่นเฮ็ดเฮือนดินใช่
แม่น ส่วนหลายในเมืองเพิ่นก็สิหาแต่ไม้สังไฟเนาะ มีแต่ไม้สังไฟเพิ่นอยากได้
รุ่นเฮานะลำใหญ่อันนี้
ยามยามมียามบ่มีนั่นแหละพี่น้อง
ครับ ลำใหญ่นี่ละเห็นว่า แต่อันนี้นี่มันใน เห็น
อืม
จะห้าวแล้วเห็น
อยู่ไกล คนลงไว้ข้างหัวนี่แหละเวลาอยากเฮ็ดจั่งมาจับเอาง่าย แต่ว่าข้างในน่ะมันยากเพราะว่ามันคือเราบ่กลัว
แสดงว่าเฮาตัดมาในตัดออกเม็ดนึง
แม่นเด้
พอดี
เลยตัดออกก็ดีกว่ามัน
กะไว้สิได้คนฮู้ว่าสิอะไร
เราก็ย้านบ่พอเนาะก็เลยว่าตัด
กะไว้สิได้ให้พอดีเลย มันมันก็สีซ้ำ มันตัดมาหาเม็ด มันเดือน
แข่งก็ได้เอาลงให้ ย่างแต่โต๊ะสั่นพี่น้องบัดนี้ อันนี้เฮาใส่อุ่นเลย
เอาไว้ใส่นั่นหลายอย่างดอก ไว้ตี ไม้เอี้ยมก็ได้ตัดยาก มาหลายก็บ่ได้หลายนั่น
เวลาลงแล้วขึ้นหน่อยดิ
เออจะมาเฮ็ด
ตอนนั้นขึ้นรถไถเหินไล่ล่ะ
รักมันอย่างนี้ รักทางเขาต่างๆ หลาย
ไปบัดเอารถไถไปส่งเพิ่นพี่น้องลงแล้วเลย เนี่ยประพลเพิ่นจะแก่ไม้แก่พื้น อืม
อืม
เอาลงเบิดแล้วเนาะ เอารถไถไปส่งเพิ่นก่อน ไม้สังไฟ
ยังไม่
บรรยากาศดีดีพี่น้องนี่ <laughs> เอาเขาไปทางพุ่นแล้วเนาะ ไปส่งเพิ่นก่อนบัดนี้ สวยเติบแล้วพี่น้องเพื่อแล้วคนมากะ คอยไปซ่าๆหลายเติบเอามาไว้ข้างนี้แหละเฮากะตัดอีหยังไว้ เวลาสิเฮ็ดจั่งแปลงตัดอีหยังใหม่ เอารถมาส่งป้าบนเพิ่นก่อน ยืมของเพิ่นไปแก่เนาะ แล้วก็ให้ค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าพี่น้องมาทางพี่กะ เตาถ่านปะนางเตาถ่านไอ้ซุกเพิ่นพี่น้องพุ ควันอยู่ เพิ่นหากะเพราได้นี่ เตาใหญ่เติบเนาะเพิ่นกอง ผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเฮ็ดนำกันหั้นแหละกับปะนาง อ่าตีโต เตาใหญ่อยู่เด้อ เห็นไอ้ซุกเพิ่นกองอยู่พี่น้องเพิ่นก็ดูมันเนาะกองถ่าน พอได้กินแต่ละมื้อพี่น้องเผาถ่านไปก็ คนแล้วแหละ มีแต่เฮาก็สิขอโตหากินข้าวแล้วพี่น้องยังบ่ได้กินฮอดข้าวเช้าซ้ำสวยแหละ เผื่อแล้วเนาะ เอาบัดนี้แล้วแหละเนาะ
เอารถไปไว้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าบ่าวเก่งก็สิขอจบคลิปเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาลงส่ำนี้เด้อพี่น้องโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี